สินค้าของตระกูลเหอยังกล้าเผา ใครส่งพวกเจ้ามา
ลำลอบค้าฝิ่น ผู้คนต้องสาปแช่งและฆ่าเจ้า
ฆ่านางซะ พี่ใหญ่ ช่วยข้าด้วย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไป
รับปากข้า ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
ทรงมีรับสั่งให้ผู้ว่าราชการหูกวางหลินเจ๋อสวีเข้าเฝ้า
ที่เรียกมาพบครั้งนี้ก็เรื่องฝิ่นเหมือนเดิม ไม่กี่วันก่อนหวงเจี้ยจือมีดีกาเสนอห้ามไม่ให้สูบฝิ่นข้าคิดจะให้พวกเขาหารือกันกลับกลายเป็นฉีซานคัดค้านพวกขุนนางมีปากเสียงกันใหญ่โต <sighs> ข้ากลุ้มใจมาก
ฝ่าบาท เรื่องฝิ่นระบาด ได้แพร่ไปทั่วแผ่นดินเป็นอันตรายมหันต์ ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ถ้ายัง ถ้ายังมองข้ามมันจะทำให้อีกหลายปีหลังประเทศคงไม่เหลือทหารออกไปรบและยิ่งไม่เหลืองบประมาณด้วย
หยวนฝู เจ้าจงไปกวางตุ้ง ตรวจสอบเรื่องนี้แทนข้าที ข้ามอบอำนาจให้เจ้าตัดสินใจเองได้เลย ไม่ต้องรายงาน แต่ว่า ต้องจำไว้ให้ดี ห้ามให้เกิดสงครามชายแดน อย่าขัดแย้งกับพวกต่างชาติ
กระหม่อมรับราชโองการขอบพระทัยพะยะค่ะ
เอาตัวไป
ข้า หลินเจ๋อสุยได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนองค์จักรพรรดิดำเนินการสืบเรื่องฝิ่นที่ท่าเรือวันนี้จึงขอใช้โอกาสนี้ประกาศสีเรื่องให้ชาวกวางตุ้งได้รับรู้ หนึ่ง ผู้ใดที่เสพฝิ่นจงรีบเลิกให้ได้โดยเร็วเพื่อแก้ไขความผิดสองผู้ที่ซุกซ่อนฝิ่นดิบจงรีบ มอบตัวโดยเร็ว ผู้ฝ่าฝืนจะถูกจับกุม สาม ผู้ที่แจ้งเบาะแส ผู้ที่นำเจ้าหน้าที่ไปจับกุมจะได้รับรางวัลทั้งสิ้น เรื่องสุดท้าย ข้าขอเตือนทุกคน อย่าได้ฝันว่าคำสั่งของทางการจะอยู่ไม่นาน หากฝิ่นยังไม่หมดไป ข้าก็จะไม่ไปจากที่นี่ ขอสาบานว่าจะทำให้ดีที่สุด ไม่สำเร็จก็ไม่เลิกรา
ใต้เท้าข้าถูกปลักปลำข้าถูกปลักปลำใต้เท้า ใต้เท้าฝิ่นในมือพวกเรามีแค่เล็กน้อยเท่านั้นฝิ่นของจริงอยู่ที่สื่อสารหางพวกเขาต่างหากที่เป็น
เมื่อวานเงินเข้าบัญชี สามแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตำลึงเงิน ขายไปได้แปดร้อยลังจัวสกุลโหเจ้อเจียง สามหมื่นแปดพัน ตำลึงเงินจัวสกุลเหยียนเหอหนาน สองหมื่นห้าพัน ตำลึง สี่ร้อยลังใต้เท้าหลูจากเจียงซี ห้าหมื่น ตำลึงเข้าบัญชีวันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย
ท่านพ่อ
หยวนหลาง
ตำลึงเงิน
ใต้เท้าผู้แทนพูดอะไรบ้างล่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยตำลึงเงิน
เขาพูดว่าหากฝิ่นยังไม่หมดไปเขาก็จะไม่ไปจากที่นี่
สองห้าแปด สองห้าแปดสกุลเฉียวจากเจ้อเจียง
ผิดแล้ว
ห้าหมื่น ตำลึง สามร้อยเจ็ดสิบลังรับมา แปดร้อยหกสิบสาม ตำลึงควรคืน สองพัน
เจ้า คิดบัญชีผิดแล้ว กลับไปคิดมาใหม่
ขอประทานโทษขอรับคุณชาย
ท่านพ่อ ท่านคิดว่าสินค้าชุดนี้ต้องรอก่อนไหม
ไม่ต้อง น้ำใสไปปลาก็อยู่ไม่ได้ เร็วเข้า ข้างบน เจ้าไปทางนั้น ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ หลีกไป ท่านเด่น ไม่เป็นไร ใช่ไหมขอรับ
พวกเขาเป็นใคร ทำไมถึงเข้ามาตรวจสินค้าตามอำเภอใจได้
เก็บดาบให้หมด เก็บดาบซะ ที่นี่เป็นโกดังในเขตปกครองศุลกากรกวางตุ้งของข้าใครเจ้าบังอาจมาหาเรื่องที่นี่
คำสั่งข้าเองได้หรือไม่
อ๋อ <laughs> ที่แท้ก็ผู้ว่าหลินแต่เท้าหลินเองหรอกหรือเออแต่ แต่เท้าหลิน ข้าน้อย ผู้ดูแลศุลกากรกวางตุ้งแห่งนี้ วีโฮอัน บิดาข้าน้อยคือขุนนางกรมการคลังหวีเสียงส่วนผู้ว่าราชการจือลี่ฉีซานก็เป็นอาจารย์ของผู้น้อย ถ้าจะว่าไปแล้ว ยังต้องเรียกท่านว่าท่านอาด้วยซ้ำ
ใต้เท้าอี้ไม่ต้องเกรงใจ ในเมื่อเป็นเรื่องงานก็ทำตามกฎระเบียบเถอะ
โอ้ยถ้าท่านผู้ว่าอยากค้น ฉะนั้นก็เอ่อค้นเถอะ
อะไรนะ
ค้นเถอะ ใครทำของข้าแตกข้าจะฆ่าเจ้า
ใต้เท้า
แต่เท้าผู้ว่าคนพวกนี้ป่าเถื่อนเลี่ยงให้เกิดการปะทะกันลำบากเลยทำให้แต่เท้าต้องตกใจรบกวนแต่เท้าแต่ครั้งหน้ามาตรวจก็ช่วยแจ้งข้าสักหน่อยเถอะ
อันเออไปกันเถอะ
ใต้เท้า ใต้เท้าระวัง